เมื่อวานนี้เราพูดถึง สิ่งที่เราทำอยู่ก็คือการ เรียนรู้ธรรมอยู่กับธรรม ก็คือเป็นธรรมอันยิ่งใหญ่ที่เราเรียนอยู่เด้ มันก็คือจิตนั่นแหละของคนมีจิตเด้ก็ต้องเรียนรู้มันจิตมันคืออะไร ตามที่เราทราบว่าจิตหรือวิญญาณนี่หมายอันเดียวกัน เพราะว่าจิตกับวิญญาณเป็นตัวเดียวกัน วิญญาณคือตัวรู้เด้ตอนนี้เรากำลังรู้ บางทีก็ไม่รู้ด้วยซ้ำ มันก็เกิดจากการที่มากระทบ เพราะฉะนั้นให้จำไว้ว่าจิตหรือวิญญาณอันเดียวกัน ที่เขาบอกว่าโอ้ยจิตมันออกจากร่างไปแล้ว มันไม่ออกไปไหนหรอก วิญญาณมันก็ไม่ได้ออกไปไหนมันก็อยู่กับรูป เพราะว่าจิตหรือวิญญาณนี้มันอาศัยรูปอยู่ นอกจากนี้จิตยังมีชื่อเรียก อีกหลายๆชื่อที่อาตมาก็พูดคือมโนวิญญาณอะไรมโนทวารนั่น มโนนี่ก็เรื่องของใจ มนัสก็ตัวเดียวกัน มนินทรีย์มโนธาตุมโนวิญญาณธาตุยาตังมนายตนะ แล้วก็วิญญาณขันธ์อันเดียวกันหมดเลยเป็นเรื่องราวของจิตทั้งหมดแต่ใช้คำศัพท์หลายๆคำตามปัญญาพระพุทธเจ้าจะไม่ใช้ คำศัพท์คำเดียวนะเวลาสอนอันนี้คือแสงนะพอแสงกลายเป็นนิมิตนะพอนิมิตมาแล้วนี่คืออุกหานิมิตนะนี่คือปฏิภาคนิมิตนะ เพราะฉะนั้นจิตวิญญาณนี่อันเดียวกัน แต่พอเรามาไปเจริญถึงวิปัสสนาเขาจะเรียกว่ามโน นี่คือมนัสนี่คือมนินทรีย์ นี่คือมโนธาตุนะทุกอย่างมันมโนมาทั้งหมดเนี่ยจิตของเราเนี่ยมโนเอาหมดเลย มโนวิญญาณธาตุนะนี่คือธาตุ18นะอะไรรู้ก็คือจิตมนายตนะก็อันเดียวกันมนายตนะก็คือมโนทวารอันเดียวกันหมดเลย แล้วก็วิญญาณขันธ์ แม้จะเรียกชื่อตามอย่างไรก็ตามชื่อนั้นแหละจึงหมายว่าจิต ซึ่งเป็นธรรมชาติที่รู้อารมณ์ถ้าเราอยากปฏิบัติเราก็ต้องเรียนรู้เรื่องจิตนี่แหละ จิตมันมีการทำงานของมัน การทำงานของจิตมันจะเกิดดับสืบต่อเนื่องกันไปอย่างไม่ขาดสายเพราะว่าเราเกิดมาหลายภพหลายชาติมันไม่เคยดับที่จิตเนี่ย มันก็ทำงานวุ่นวายอยู่ตรงไปหมดเลยแหละ ในพระสูตรตอนหนึ่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงได้แสดงว่า ยากที่จะนำสิ่งอื่นๆทั้งหลายในโลกมาเปรียบเทียบกับความเกิดดับอันรวดเร็วของจิต อันนี้เป็นเรื่องจริง เพราะว่าจิตเกิดดับนี่โอ้ เพราะว่าจิตมันเกิดดับอย่างรวดเร็วนี่ กว่าสิ่งใดๆในโลกเลย จะพูดได้เลยว่าในโลกเลยก็ได้ เราเคยเห็นไฟแสงสีระบบไฟแสงสีเครื่องเสียงต่างๆมันแค่นั้นอย่างนิดหน่อย ก็คือเพียงชั่วลัดนิ้วมือเดียวนี่จิตจะเกิดดับเป็นแสนโกฏขณะเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นคนเรามีหลายจิตหลายใจ แม้แต่เขาบอกว่าเราเป็นคนหลายใจนะ แต่ความจริงแล้วในใจที่เธอมีหลายนั้นมีจิตตขณะเกิดดับโอ้ เป็นแสนแสนโกฏเลย เกิดดับกับความวุ่นวายว่าจริงหรือไม่จริงโกหกหรือไม่โกหกโอ้วุ่นวายไปหมดเลย มันเร็วมาก หรือเกิดดับด้วยความเร็ว1ล้านล้านขณะจิตต่อวินาทีโดยประมาณก็คือแสนโกฏเท่ากับ เท่าใดนอ แสนโกฏเท่ากับ1ล้านล้าน แต่มันมากกว่าแสนโกฏนะจิตเกิดดับเนี่ยชวนละนิ้วมือเดียว แล้วก็ประมาณว่าการงอนิ้ว เข้าหาฝ่ามือนี่ จะใช้เวลาประมาณ1วินาที ที่ว่าจิตมีการเกิดดับสืบต่อเนื่องไม่ขาดสายนี่ เพราะหลังจากที่จิตดวงก่อนเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป จิตดวงหลังก็เกิดขึ้นต่อกันทันทีที่อาตมาเคยพูดนะเขาเรียกว่าจิตขณะเกิดดับเกิดดับอยู่แต่พอเรามาศึกษาจิตเจตสิกมันจะรู้ได้น้อยลงเพราะเรารู้ด้วยปัญญาได้ปรมัตถธรรมแม้แต่มันเกิดดับขนาดไหนก็ตามเราจะรู้ว่านี่คือจิตนะนี่คือผัสสะนะเวทนาสัญญาเจตนาเอตคตา ชีวิตอินทรีย์มนสิการเราจะรู้น้อยลง การพิจารณาจิตตสรุปก็เหมือนกันเราจะสังเกตในมโนทวารของเราลองนึกว่าโอ้อยากกระดิกนิ้วจังเลยเพียงแค่ความอยากมันเกิดขึ้นแล้วใช่ไหมนั่นแหละคือสิ่งที่มันทำงานแล้วแต่แม้แต่นิ้วยังไม่ได้กระดิกเลย แต่ลักษณะของจิตมันเกิดดับขึ้นมาแล้วอยู่ในภวังค์โอ้อยากความอยากไปก่อนทั้งหมดที่เราก็มาเกิดนี่ก็เพราะความอยากอะไรเป็นโลภะ มีการเกิดดับสืบต่อเนื่องกันไม่ขาดสายเพราะหลังจากการเกิดของดวงจิตก่อนนั้น เกิดขึ้นแล้วก็ดับไปเพราะว่าเกิดดับเกิดดับมันแน่ที่อาตมาพูด จิตดวงหลังก็จะเกิดติดต่อกัน แล้วก็ดับไปอีกคือเก่า เป็นเช่นนี้ต่อเนื่องข้ามภพข้ามชาติมานานนับแสนแสน นานมาแล้วจักสิว่าจังใด นานมาก เพราะว่าจิตเป็นนามธรรมที่ไม่มีรูปร่างสันฐานได้มีคนเอามือไปจับจิตได้ไหม มีคนเอามือไปจับความโกรธความโลภความหลงได้ไหมมีคนเอามือไปจับความรักความห่วงใยจับก็ไม่ได้ลักษณะของจิตที่มันก่อตั้งขึ้นมาของมันเองแต่มันเกิดดับขึ้นอยู่อย่างนั้นแหละ ในชีวิตของเราถ้าศึกษามาถึงณจุดนี้เราสามารถทำให้มันเกิดมันดับมันเกิดมันดับ รู้ว่านี่คือเกิดขึ้นมาแล้วมันไม่เที่ยงแต่มันไม่ทำให้เราทุกข์ถ้าเรารู้ว่านี่สิ่งนี้ไม่เที่ยงแล้วมันจะไม่ทุกข์เลย ที่เขียนเป็น ลักษณะต่างๆลักษณะของจิตนี่ แม้แต่เราเห็นก็เหมือนกันลักษณะจิตเกิดขึ้นมาเลย เพราะฉะนั้นที่อาตมาพูดอยู่บ่อยๆก็คือจุติ จุติคืออะไรจุติจิตก็คือตายนั่นเอง ปฏิสนธิคืออะไรเกิดใหม่ตายแล้วก็เกิดตายแล้วก็เกิดจุติจิตปฏิสนธิจุติจิตปฏิสนธิ เราเขียนไว้เลยว่าจปจปจปตปจุติตายปฏิสนธิเกิดตายเกิดตายเกิดจปจปอย่างเดียวเลย ภาวะที่จิตมันเกิดดับสืบต่อเนื่องกันเป็นกระแสที่ท่านเรียกว่าสันตติ ซึ่งสามารถเปรียบเทียบได้ในกระแสที่ประกอบด้วยเป็นอณูเล็กๆของน้ำที่เรียงติดต่อกันเป็นสายอณูเล็กๆนี้จะไม่พูดตอนนี้แต่บางคนเข้าใจแล้ว สิ่งที่มันเกิดมันดับอณูนั้น เมื่อใดก็ตามที่จิต ออกมารับรู้เรื่องราวหรืออารมณ์ทางตาก็ตาม ทางหูจมูกลิ้นกายใจ เมื่อนั้นจิตจะขึ้นสู่วิถีชื่อเรียกว่าวิถีจิตโอ้ในจิตนี่มีวิถีเด้มีบริกรรมมีอะไรมี6วิถีพอมันเกิดขึ้นในแต่ละวิถีจิตมีจิตและเจตสิกประกอบด้วยสนุกมากเรื่องนี้ เมื่อสิ้นสุดแต่ละวิถีจิตนี่มีภวังคจิตที่มันคอยรักษาภพอยู่นั่นเองภวังค์ก็คืออยู่ข้างในอกข้างซ้ายภวังค์ก็คือมโนทวารจุดจุดเดียวสวรรค์อยู่ในอกนรกอยู่ในใจเกิดขึ้นขั้นอยู่ตลอดเวลาเขาเรียกว่าตัวขั้นภพ เราอยากไปเกิดภพไหนเราก็โดดข้ามภวังค์ไป ทุกวันนี้มันข้ามภวังค์ไปได้ถ้าเราเจริญถึงปฏิจจสมุปบาทเราจะเข้าใจถึงภวังค์ว่ามันข้ามอะไร โอ้ตอนนี้รักอยู่ตอนเช้ารักอยู่ตอนบ่ายเลิกรักแล้วเอาชีวิตของมนุษย์แต่เราจะไม่รู้สึกตัว เพราะการเปลี่ยนแปลง กลับไปกลับมานั้นเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วมากแม้แต่แสงไฟจากหลอดไฟที่ เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้ มีการกระพริบเกิดดับเกิดดับอยู่เวลามันบติดนะ ตามความถี่ของไฟฟ้ากระแสสลับด้วยความเร็วเพียงแค่50ครั้งต่อวินาทีเอง เราก็ยังไม่สามารถสังเกตเห็นการกระพริบของแสงไฟมันแค่เกิดขึ้น50ครั้งต่อวินาทีนะแต่จิตเกิดดับล้าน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 โกด นี่แหละที่เขาเรียกว่าจิตหลายจิตใจหลายใจเจริญสมาธิคือการเจริญจิตเดียว เรามั่นคงแน่นอนถ้าเราเจริญจิตจิตเดียวไหมไม่ไปรู้ความฟุ้งไปรู้ความเวทนาไม่ไปรู้เรื่องราวของอดีตอนาคต มันยิ่งหลายจิตหลายใจเพิ่มขึ้นไปอีก จิตซึ่งมีการทำเกิดดับอยู่อย่างนี้อย่างรวดเร็วประมาณ1ล้านล้านต่อวินาที จึงไม่น่าสงสัยเลยว่าเพราะเหตุใดเราจึงไม่สามารถรู้สึกตัวได้ เราก็ไม่ต้องสงสัยว่าทำไมเรามาเกิดขึ้นได้เพราะในขณะที่เราใกล้จะตายเป็นจุติจิตนั้นมันก็เกิดอีกเพราะจิตของเราไม่เคยบริหารมันเลยไม่เคยฝึกฝนมันเลยไม่รู้ว่าจะเกิดเป็นอะไรก็จุติปฏิสนธิจปจปจปจดไว้เลยเกิดดับเกิดดับคือจปจป สภาพรู้ทั้งหลายเกิดจากจิตและแต่ปุถุชนจะเข้าใจว่าเราเห็นเราได้ยินเราได้กลิ่นเราได้รับรสเราร้อนเราเย็นเรารู้สึกคิดหนัก เราคิดนึกถึง แท้จริงแล้วสภาพรู้ทั้งหลายเป็นจิตไม่ใช่เรา เราไม่ใช่จิตและจิตก็ไม่ใช่เรามีแต่คนว่าเรามีจิตเราเห็นจิตแล้วจิตเราออกไปแล้ววิญญาณเราออกจากร่างไปแล้ว มันจะออกไปได้อย่างไรมันเกิดดับอยู่ตลอดเวลา เพราะว่าเป็นเพียงสภาพธรรมที่เกิดขึ้นตามเหตุตามปัจจัยเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปอย่างรวดเร็วหาแก่นสารก็ไม่ได้จิตอันนี้นะจิตใครมีแก่นสารบ้างในโลกใบนี้นายกรัฐมนตรีจิตมีแก่นสารไหมไม่มีแก่นสารคนในโลกยิ่งใหญ่ที่สุดประธานาธิบดีมีแก่นสารไม่มี หาเจ้าของหาตัวตนก็ไม่ได้เลยมีแต่จิตกับอารมณ์ อารมณ์น่ากลัวที่สุดเท่านั้นเนี่ย มีแต่จิตกับอารมณ์เท่านั้นแหละชีวิตมนุษย์นะที่มันเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป เพราะไม่รู้ความจริงอยู่เช่นนี้จึงหลงผิดคิดว่าเราเป็นเราอยู่ตลอดเวลาโอ้ยชีวิตนี้เป็นของข่อยโลกนี้มันโสภาเนาะ ตั้งแต่เกิดจนกระทั่งตายเลย เพราะมีเรานี่เองจึงไม่มีความทุกข์อยู่ตลอดเพื่อนว่า เพราะมีเรานี่เองจึงมีความรู้สึกเหมือนกับเราแบกโลกเอาไว้ ถ้าเอาเราออกเสียได้ก็จะรู้สึกเหมือนกับว่ากำลังยืนอยู่เหนือโลกผู้นะ ความรู้สึกของคนของมนุษย์จะเป็นแบบนี้แต่ถ้าวันใดวันหนึ่งเราเรียนรู้ถึง จิตสภาพลักษณะของจิตนี่ทุกสิ่งทุกอย่างลักษณะของจิตมันก็คืออนิจจังทุกขังอนัตตาเขาเรียกว่าอนิจจลักษณะ ลักษณะของจิตทุกขลักษณะเราทุกทางจิตเด้ทุกวันนี้เราเป็นคนป่วยเด้เราก็ต้องเรียนรู้วันใดวันหนึ่งเราเรียนรู้เราเข้าใจถึงแล้วเราจะรู้ว่าโอ้ความจริงเราไม่ได้เป็นคนหลายจิตหลายใจความจริงเราเป็นคนจิตใจเดียวแต่ผู้ที่เจริญสมาธิได้ก็คือการเจริญจิตเดียวจิตที่รู้สิ่งเดียวจะรู้และเห็นธรรมตามความเป็นจริงธรรมเหล่านี้มันเกิดดับกี่ล้านล้านโกฏก็ตามเราสามารถรู้ได้ทั้งหมดแค่รู้ตัวเองยังไม่พอไปรู้คนอื่นอีกต่างหาก นี่แหละเป็นสิ่งที่สำคัญ วันนี้ก็สมควรแก่เวลา